Hello.
ค่ะ ก็คือต้องเริ่มต้นเท้าความก่อนว่า คือเตยเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างมี sixth sense
ครับ
ค่ะ แต่ว่าไม่ได้เห็นแบบเห็นแบบเออเดินไปตรงไหนก็เห็นนะคะ คือเราจะแบบเป็นประมาณว่าได้ได้ยินเสียงนิดๆหน่อยๆได้กลิ่น
อืม
หรือแบบขนลุกหรืออะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วก็จะหนักข้อหน่อยคือถ้าเกิดว่าเราแบบไปทำบุญปฏิบัติธรรม มันจะแบบว่าเห็นแต่อันนี้จะเห็นแบบเห็นชัดเลยอะไรเงี้ย
อืม ครับ
คราวนี้ตอนนั้นเนี่ยเพิ่งเรียนจบมหาลัยเนี่ยค่ะ
อือฮึ
เราก็จะไปสมัครงานนี่ใช่ไหมคะ คือก่อนที่ก่อนที่จะไปสมัครงานเนี่ย
ครับ
คุณแม่ก็พาไปปฏิบัติธรรมที่วัดสิบวัน
อืม ตอนนั้นนี่ก็น่าจะประมาณยี่สิบสองยี่สิบสาม
อ่าเคร่งครัดใช่
อะไรแบบนี้เปล่าครับ?
ใช่ค่ะยี่สิบสองยี่สิบสามใช่ค่ะ
อะฮะ ๆ ครับผม ต่อครับ
เราก็ก็ไปปฏิบัติธรรมสิบวันคุณแม่หวังว่าแบบเออปฏิบัติปฏิบัติธรรมเสร็จกลับมาสัมภาษณ์งานเนี่ยเดี๋ยวลูกแบบผ่านแน่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออใช่ค่ะคราวนี้วันนั้นพอปฏิบัติธรรมเสร็จปุ๊บเราก็กลับบ้านจากต่างจังหวัดมาเข้ามากรุงเทพเนี่ยค่ะ
ครับ
แล้วเราก็จะไปสัมภาษณ์งานคราวนี้เอ่อเจ้านายอ่ะเขาเป็นคนเขาอยู่ต่างประเทศ การสัมภาษณ์งานของเขาก็คือจะประมาณห้าหกโมงเย็นอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
แล้ววันนั้นเนี่ยกรุงเทพเอ่อตอนประมาณสักสี่โมงห้าโมงเย็นเนี่ย
อะฮะ
มันเริ่มรถติดแล้วค่ะแล้วฝนวันนั้นน่ะฝนมันตกด้วยฝนมันกำลังจะตกมันครึ้มฟ้าครึ้มฝน
อา ครับ
เราก็ชุดนักศึกษาเราก็รีบเราก็แบบ
อืม
ต้องแท็กซี่แล้วล่ะอะไรเงี้ย
อือฮึ ๆ
เราก็เลยโบกเลยเราก็โบกแท็กซี่ก่อนเลยเราก็เปิดประตูถามไปพี่ไปตรงนี้ตรงนี้ไหมคะเขาบอกไปครับเราไม่ได้มองอะไรในรถเลยค่ะพี่ไม่ได้มองอะไรเลย
ครับ อืม
เราก็อ่ะเขาบอกว่าไปอย่างเดียวก็ขึ้นเลยเขาฝนตกก็ขึ้นไปก่อน
ครับ อืม
พอขึ้นเสร็จปุ๊บด้วยนิสัยของเตยเนี่ยเตยจะถ่ายรูปที่แท็กซี่มันจะมีด้านข้างอะค่ะที่เขา
มีเบอร์ มี
ใช่เป็นเบอร์
อ่า ทะเบียนรถ
เป็นใช่ใช่ใช่ค่ะ
อา ครับ
เราก็ถูกบอกว่าเออถ้าขึ้นปุ๊บเนี่ยมันมันก็มืดมืดแล้วอะไรเงี้ยเราก็อ่ะถ่ายรูปแล้วก็กำลังตอนนั้นเนี่ยกำลังเริ่มก็จะเริ่มมีไลน์อะค่ะ
ครับ
เราก็เลยถ่ายถ่ายรูปเนี่ยแล้วเราก็กำลังจะส่งไปให้เพื่อนอะไรเงี้ย
อือฮึ
สักพักเราเรานั่งคือตรงที่นั่งอะค่ะเราจะนั่งฝั่งตรงข้ามกับคนขับที่มันอยู่ด้านหลังถูกไหมคะ
ครับ
เวลาเราเข้าอะค่ะเราก็เราก็ตอนแรกพอเราพิมพ์เสร็จเราเงยหน้าเอ๊ะตอนเราเรียกเนี่ยแท็กซี่มันไม่มีคนนั่งนี่หว่าทำไมทำไมเงยหน้าเอ๊ะทำไมมันมีคนที่นั่งข้างคนขับ
ฮะ
อ่าใช่มันมีคนนั่งข้างคนขับแต่ตอนหนูเรียกอะหนูไม่เห็นใครแต่เอ๊ะ
อา พอขึ้นไปจะถ่ายรูป มีคนนั่งอยู่ข้างหน้าเรา
ใช่ ใช่มีคนนั่งอยู่ข้างหน้าเราแต่หนูเห็นเป็นเห็นเป็นผมยาวๆก่อนตอนแรกเราเห็นเป็นผมยาวๆก่อน
อา อา
แล้วก็เฮ้ยกูประสาทหลอนปะวะ
อาๆ
แบบเอ้ยเออมันไม่ปกติแล้วอะไรเงี้ย
ๆ ครับ
สักพักหนึ่งก็เงียบหนูก็เงียบพี่แท็กซี่ก็เงียบแล้วพี่แท็กซี่อ่ะเขาก็เปิดเหมือนวิทยุอะค่ะแล้ววิทยุเนี่ยมันก็พูดถึงเรื่องแบบเอ่อตอนประมาณสักสี่โมงห้าโมงเนี่ยเขากำลังพูดเรื่องเอ่อเรื่องหวยที่รัฐบาลเอาอะค่ะมันกำลังประกาศอะไรเงี้ย
อือ ๆๆ อา เดี๋ยวนะหวย
เออ
หวยรางวัลจะออกช่วงประมาณสี่โมง
ใช่ ใช่รางวัล
เกือบ สี่โมงเย็นอา
ใช่ ใช่ค่ะ
รางวัลที่หนึ่งนะรางวัลที่
มันก็กำลังจะแบบ
หนึ่งอืม
อ่าใช่กำลังประกาศอะไรเงี้ย
อืม ครับ
เขาก็พูดมาแบบหนูหนูก็ได้ยินแล้วเขาก็พูดมาเออซื้อหวยก็ไม่เคยถูกเลยอะไรเงี้ยพี่แท็กซี่เขาก็เหมือนพูดอะค่ะ
ครับ แท็กซี่บ่น บ่น
ใช่บ่นกับอันนี้หนูก็เอาละเฮ้ยมันไม่ปกติแล้วนะ
อา อืม
พอพักหนูหนูก็เลยเงยหน้าขึ้นไปแบบอ่ะตั้งใจมอง
ครับ
ว่ากูเจออะไรกันแน่
อือ ๆ ๆ
เป็นผู้หญิงผมยาวเขาเขาไม่ได้หันหน้ามาทางเจนะคะ
ครับ
เขาหันออกไปเขานั่งข้างพี่แท็กซี่แต่ว่าผมยาวดำแบบแล้วเหมือนหนูเห็นแค่ตรงตอนแรกเห็นแค่ตรงแบบผมแล้วเห็นแค่ตรงไหล่ไหล่เนี่ยแบบเป็นเหมือนชุดไทยอะค่ะพี่แต่ไม่ใช่สบายนะเป็นเป็นเหมือนเหมือนผ้าลูกไม้แต่เป็นคอเหมือนคอแบบผ้าลูกไม้แขนยาวอะค่ะใส่เป็นเสื้อแล้วมีสบายผ้าอีกทีนึงเราเห็นแค่นั้นก่อน
อา ๆ ครับ อืม อา เป็น เป็นแบบว่าเหมือนชุดเต็มหน่อย ถูกไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะเหมือนชุดเต็มหน่อย
อาเป็นชุดเต็มหน่อยไม่ได้เปิดไหล่ ไม่ได้เปิดอะไรเลย
ใช่ ไม่ได้เปิดไหล่ไม่ได้แบบเหมือนชุดเป็นชุดเต็มหน่อยแล้วก็อ่ะเราเรามองครั้งที่สองแล้วชัดแหละเราก็เลยถามว่าเออพี่คะ
โอเค อะฮะ
<laughs> หนูก็เลยถามพี่
ถามใครถามแท็กซี่หรือถามใคร?
พี่คะ ถามถามแท็กซี่เลยพี่หนูถามพี่แท็กซี่พี่แท็กซี่เขาก็ขับรถไปเขาก็บ่นไปเรื่อง
อา ๆ อา เรื่องหวย
นะเรื่องเรื่องหวยเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
รถติด ฝนตก
ใช่รถติดฝนตกก็บ่นไปหนูก็เลยถามพี่คะพี่เออช่วงนี้ได้ทำบุญบ้างไหมคะหนูก็ถามคำถามนี้ขึ้นไปอย่างเงี้ย
อืม อือฮึ ๆ ๆ
พี่เขาก็เลยหลังจากเขาบ่นอะเขาเงียบเลยพี่
อืม
แล้วเขาเงียบแล้วเขาหันมาหาหนูแล้วตอนนั้นรถมันติดแหละ
ครับ
รถมันแบบติดแหละเขาหันมาหาหนูว่าน้องเห็นอะไรเหรอคราวเนี้ยพี่เหมือนบรรยากาศทุกอย่างมันมันแบบสตันไปหมดอะ
อา
สสสตันไปหมดแบบเหมือนเขารู้ว่าเราเห็นเราเห็นอะไร
ต่อ ต่อให้เสียงโดยรอบมันดังขนาดไหน
แล้วเขาก็รู้ว่าเขา
เงียบหมด
ใช่มันเงียบหมดเนี่ย
อืม
เขาก็เหมือนว่าเขารู้ว่าเราเห็นอะไรแล้วเขารู้ว่าเขามีอะไรด้วย
อ๋อ เขารู้ตัวเขาด้วย
ใช่ เขารู้ตัวเขาด้วยว่าเขามีอะไร
ครับ
น้องว่าเขาก็ถามน้องเห็นอะไรเหรออะไรเงี้ย
อืม
หนูก็ตอบไปว่าอ๋อไม่มีอะไรหรอกพี่หนูก็ถามไปอย่างนั้นละค่ะว่าช่วงนี้พี่ได้ทำบุญบ้างหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม
สักพักหนึ่งอ่ะพี่หนูก็ไม่รู้ว่าผู้หญิงที่นั่งด้านหน้าเขาอ่ะ
อื้อฮือ
เขาเขาเขารู้เขารู้สึกยังไงเขาคิดยังไง เขา move มานั่งข้างหนูอะพี่เขา move เลยอะ มัน
เดี๋ยวๆ
คือแบบปึ๊บใช่
เขาลุกข้ามมาได้ยังไงอะ
มันเขาเหมือนเขาหายตัวพี่
ปิ๊งปิ๊งพรวดมา
ในช่วงจังหวะ
อย่างเงี้ยเหรอ?
ใช่ในในช่วงจังหวะที่หนูถามว่าพี่ไปทำพี่ได้ทำบุญบ้างไหมคะ
อะฮะ
หนู เขาปึ๊บมาอยู่ข้างๆอ่ะพี่แล้ว ข้างหนูคือมันใกล้มากคือทั้งชีวิตเนี่ยไม่เคยเจอผีอะไรใกล้ขนาดนี้มาก่อนใกล้แบบ
อา
ใกล้แบบสบตากันนะคะ
ครับ
คือเห็นเลยแล้วเขาก็เลยแล้วเขาก็เขานั่งเขานั่งหลังที่แท็กซี่เขาก็เอียงคอมาที่หนูอะ
อืม อืม
เขาหันหน้ามาหาหนูแล้ว หนูก็เห็นตาเขาอะ
ครับ
คือเราสบตากัน
อืม
แต่ เขาเหมือนคนแต่ว่าตาเขาไม่มีแววอะ
ไม่
ตาเขาแบบ
ตาไม่มีตาดำ
มัน
อย่างเงี้ยเหรอ?
คือคือ มันเหมือนตาก็มีตาดำตาขาวที่แต่มัน มันไม่มีแววเหมือน
อือๆๆๆ
เหมือนมีชีวิตอะ
ๆๆ ครับ
แล้วหนูเห็นหน้าเขาชัดมากคือทุกวันนี้หนูยังจำหน้าเขาได้อยู่เลยอะ
ๆ ลักษณะเขาเป็นยังไงครับ?
เขาเป็น เขาเป็นผู้หญิงไทย
อืม
หน้ารูปไข่แต่คมแล้วผิวสีน้ำผึ้ง
อืม
แล้วเขาไว้ผมยาวยาวมากค่ะยาวถึงแบบตรงกลางหลังอะค่ะ แล้วเสื้อเขาอะเป็นเหมือนชุดเต็มสีขาวแล้วสีสีมันสีไข่ไก่อะที่ไม่ใช่สีขาวอะ
อือฮึ ครับ อืม
แล้วก็มีเหมือนสบายคลุมแล้วเหมือนใส่เป็นซิ่น ซิ่นหนูแบบ ถ้าจำไม่ผิดมันจะต้องเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลแบบน้ำตาลเข้มๆเกือบดำหนูจำละเอียดมากเพราะมันนั่งข้างเขานั่งข้างหนู
อะฮะ เขานั่งใกล้ขนาด
แล้วเขาหัน
อือฮึ
มันใกล้มากอะมันใกล้แบบ แขนเสื้อแทบจะชนกัน
ครับ
แล้วเขามองเราอะแล้วสายตาเขาอะ เหมือนเขาแบบไม่พอใจหนู
อืม
ที่หนูไปทัก พี่แท็กซี่ว่าแบบพี่ทำบุญบ้างนะอะไรอย่างเงี้ย
อา คือเหมือน
เขาแบบ
ฟีลเหมือนประมาณเจ้ากรรมนายเวรที่แบบว่า คือมึงกำลังจะทำให้เขาไปทำบุญแล้ว แล้วเขากำลังจะ ล กลับมาเอาคืนไม่ได้
ใช่
แบบนั้นหรือเปล่า เขาโกรธ
คือตอนแรกอะหนูไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นอะไรขึ้นเขามองหนูด้วยสายตาแบบ
อา
เหมือนโกรธแล้วโหดมากอะแบบโกรธมาก
อะฮะ อะฮะ
หนูก็ อ้าวชิบหายแล้วทำอะไรหนูก็เลย พี่แท็กซี่เขาก็ยังบ่นแบบเรื่องอะไรแบบเขาก็เงียบไปก่อนนะพี่เขาก็เงียบเขาไม่พูดอะไรนะ
ครับ ครับ
ในใจตอนนั้นเขาคิดว่าเลย เออพี่คะหนูขอโทษนะคะหนูไม่ได้จะมายุ่งวุ่นวายกับกรรมของพี่หรือใดๆหนูเป็นแค่
อืม ๆ
ผู้โดยสารที่มานั่งเฉยๆ
ครับ
หนูไม่รู้หนูไม่รู้อะไรเลย
อะ
แล้วแล้วสักพักเขาก็เขาก็จางหายไปพี่
ฮะ ๆ ครับ
แล้วเขาไม่ได้กลับไปนั่งข้างๆด้านหน้านะคะเขาหายไปเฉยๆหนูมองเขาไม่เห็นแล้ว
อือฮึ ๆ
คราวนี้มันก็หนูก็เลยเออเออสงสัยเขาไปแล้วล่ะเขาคงแบบ
อา
ไม่อยู่แล้วล่ะอะไรเงี้ย
ครับ
หนูก็เลยพี่แท็กซี่เขาก็เลยพูดขึ้นมาจากที่เขาเงียบไปเขาเลยพูดขึ้นมาว่า
อืม อือฮึ ว่า
น้องน้องไม่ใช่คนแรกหรอกนะที่เห็น <chuckles> คือแบบพี่อะขับรถมาเนี่ย
ครับ
คือ หลายคนก็บอกว่าชอบมีอะผู้หญิงอะมานั่ง
มานั่งอยู่ข้าง
มานั่งด้านหน้ากับพี่ใช่
ๆเขา เออ
ใช่ค่ะแล้วคือพี่ช่วงนั้นอะมันเป็นช่วงรถติดใช่ไหมคะ
ครับ
หนูกับพี่แท็กซี่ก็เลยได้สนทนากัน
อืม
พี่แท็กซี่เขาบอกว่าเนี่ยพี่มีแฟนมาสิบสิบเอ็ดคนแล้วเนี่ยทุกคนกับทุกคนอาจจะเลิกกับพี่หมดทุกคนเลยพี่ไม่เคย
อืมอือ ๆ ๆ ๆ
ประสบความสำเร็จในเรื่องความรักเลยสักครั้งพี่แท็กซี่เขาแบบบ่นออกมาเองอะค่ะหนูไม่ได้ถามอะไรเลยนะ
ครับ อือฮึ
เขาแบบพูดออกมาเองแล้วเขาบอกว่าคนล่าสุดของพี่อะคนเนี้ยเขาเหมือนมี sixth sense อะน้องเขาทะเลาะกับกับผู้หญิงคนเนี้ยคนที่น้องเห็นอะ
อืม ครับ
เขาทะเลาะกันแล้วสุดท้ายเขาก็แบบทนไม่ไหวแล้วเขาขอเลิกเพราะเขาเขาเขากลัวไอ้ผู้หญิงคนที่น้องเห็นคนเนี้ย
อือฮึ
เขาไม่ได้ตามพี่แท็กซี่อย่างเดียวเขาตามไปที่บ้านเขาเขาใช้ชีวิตอยู่เป็นเหมือนภรรยาคนหนึ่งของพี่ที่ขับแท็กซี่อะค่ะ
อะฮะ ๆ
อืมใช่เสร็จแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยน้องรู้ไหมเออพี่อะเมื่อสองสามวันก่อนอะพี่เพิ่งไปทำบุญสร้างพระใหญ่มา
อืม
เออพี่เลยตกใจว่าน้องรู้ได้ไงว่าพี่ไปทำบุญอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืมแล้วก็พระเคยบอกพี่ว่าคนเนี้ยเขาไม่ได้ต้องการบุญเหมือนแบบเขาแค่อยากอยู่กับเหมือนเขาจะอยู่กับพี่อะเขาอยาก
อืม
อยากเหมือนเหมือนเหมือน
เป็นผัวเมีย
เหมือนเอาพี่ไปด้วยเป็นผัวเมียใช่ค่ะ
อะฮะ ๆ
ใช่แล้วก็
อา
วิธีวิธีเดียวก็คือแบบเหมือนอาจจะต้องบวชหรืออะไรอย่างเงี้ย
อา
แบบแต่แต่พี่ยังมีภาระทางบ้านว่าครอบครัวพ่อแม่พี่น้องยังต้องใช้เงินอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
หนูหนูก็น้องน้องคิดว่าพี่ต้องทำยังไงเขาก็ถามคำแนะนำหนูอย่างเงี้ยหนูก็บอกว่า
อือ ๆ ๆ
พี่หนูจะทำอะไรได้หนูแค่บังเอิญเป็นช่วงจังหวะที่หนูไปเห็นเฉยๆหนู
ครับ อะฮะ
ไม่แน่หนูไม่แน่ใจหนูไม่รู้หนูก็เลยบอกว่าพี่ก็คงต้องทำบุญมั้งคะ
อือฮึ
ทำบุญใหญ่ให้เขา
ครับ
เยอะๆมั้งคะอะไรเงี้ย
ครับ
อุทิศให้เขามั้งคะอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
แล้วคราวเนี้ยมันก็พี่แท็กซี่อะเขาก็เลยขับไปถึงที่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 หนูจะลงพอดีอะค่ะมันก็ถึงพอดี
ครับ
เขาก็เลยหันมามาคุยกับหนูบอกว่าน้องพี่ไม่คิดเงินค่าแท็กซี่น้องหรอกนะ
อา ใจดีด้วย
เออใช่ใจดีด้วยแล้วเขาก็ยื่นเบอร์โทรศัพท์เขาให้เขาบอกว่าเนี่ยมีคนบอกพี่ว่าถ้าเกิดเจอคนที่เหมือนเห็นหรือสื่อสารกับผู้หญิงคนนี้ได้อะ
อืม กับผู้หญิงคนนี้ได้ อือฮึ
ใช่คือเขาอาจจะช่วยเหลืออะไรผมได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
เขาก็เลยยื่นกระดาษแผ่นหนึ่งค่ะพี่เขียนเบอร์เขาชื่อเขามาให้หนู
ครับ
พอหนูหนูก็อ๋อค่ะค่ะค่ะขอบคุณมากนะคะแบบหนูก็รีบหยิบกำอีกกระดาษเนี่ย
ครับ
มาแล้วหนูก็ลงจากรถ
อะฮะ
หนูยังไม่ทันยังไม่ได้ทันแบมือออกมาอ่านชื่ออะไรเงี้ยเลยพี่
อืม
เบอร์ว่าเขาชื่ออะไรพี่แท็กซี่คนเนี้ยหนูไม่ได้ทันแบบ พี่ผู้หญิงผู้หญิงคนนั้นอะมาปรากฏตัว
ปรากฏที่ไหน?
ตรงแบบตรงตรงที่ที่หนูนั่งพอหนูลุกพอหนูปิดประตูออกมาจากแท็กซี่ใช่ไหมคะ
อะฮะ
ปึ้งผู้หญิงคนเนี้ยมานั่งตรงแทนที่ที่หนูนั่งแล้วแบบ
อ้อ
หันหันมามองเหมือนแบบ
ค้อน
ใช่เหมือนมองแรงมากว่าแบบ
อืม
อย่ายุ่งหนูรู้สึกเลยว่าเขาบอกว่าอย่ายุ่ง
อืม ครับ
คืออย่ายุ่ง
อืม
คือหนูหนูคิดว่าเขาเขาหึงผู้หญิงทุกคนที่
อืม ๆ ๆ เขาห
ที่คุยกับพี่แท็กซี่ใช่หนูรู้สึกเขาใช่เขาเหมือนแบบใครก็ตามที่แบบเป็นผู้หญิงอะไรเขาหึงทุกคนหรือเขาไม่ชอบทุกคน
อาเขาหึง ครับ
หนูก็หนูก็ยังไม่ทันได้อ่านชื่อพี่เลยพี่ถังขยะอยู่แถวนั้นพี่หนูโยนทิ้งเลยพี่
ทิ้งไปเลยใช่ไหม เออดีแล้ว
ใช่หนูหนูหนูทิ้งไปเลยหนูแบบ
อืม
แล้วหนูก็แบบยกมือไหว้เลยตรงนั้นทุกคนว่าบ้าหรือเปล่าก็ไม่รู้บอกว่าหนูอะไม่ขอยุ่งกับกรรมของใครนะแบบแค่ผ่านมานั่งแท็กซี่เฉยๆเราไม่รู้ว่าเขามีเรื่องอะไรกันก็เป็นไปทางไปตามทางเขาเถอะอย่าแบบอย่าให้ได้แบบเจอกันเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่ขอยุ่งเกี่ยวอะไรเงี้ย
อือ ๆ ๆ อือฮึ อือฮึ
หนูก็แบบโอ้โหไม่คิดในใจว่ากูจะสัมภาษณ์งานผ่านไหมเนี่ยเจอเรื่องช็อกขนาดนี้
ๆ เออ แล้ว อา แล้วสรุปสัมภาษณ์งานผ่านไหมครับ?
ผ่านค่ะ
อาปรบมือให้
ก็ผ่านค่ะ
<laughs> ปรบมือให้เจ้ากรรมนายเวรคนนั้น <laughs> เขาอาจจะช่วยเราก็ได้นะ
คือแต่
เออ <chuckles>
แต่ความน่ากลัวคือมันเห็นไกลมากที่ตั้งแต่
อืม
ตั้งแต่เล็กจนโตอะเราหนูบ้านหนูเป็นคนค่อนข้างแบบเออรู้อยู่แล้วโลกนี้มันมีมันมีผีมีวิญญาณเชื่อเรื่องแบบบุญคุณโทษ
ครับ อะฮะ
รู้ตลอดอะ
อืม
ไม่คิดว่าชีวิตหนึ่งอะจะเห็นแบบ
จะเห็นแบบนี้
ใกล้แบบ ใช่ใกล้แบบเหมือนคนอะที่แต่เขาโปร่งแสงอะ
อืม อะฮะ
เห็นตาเห็นผมเห็นชุดเห็นใกล้เหมือนใกล้มากแล้วเหมือนเหมือนเขาเหมือนคนแต่เขาโปร่งแสงอะเขาทะลุไปได้อะ
ครับ
แล้วเขามองค้อนเขาเหมือนรู้สึกอะไรกับเรา
อะฮะ
หนูก็เออไม่ไหวเจออย่างนี้อีกไม่ไหว
มันสยองนะ การได้เห็นอะไรแบบเนี้ย
มันน่ากลัว
ใช่ ๆคือ
ใช่มันน่ากลัวมาก
อย่าง อย่างที่บอกอะ คนที่บอกว่า "เนี่ย อิ๋มเนี่ยเห็นผีอยู่ตลอดเวลา ทำไมทำเป็นกลัว" เฮ้ย มันน่ากลัวนะ
มันน่ากลัวมันมันไม่
การเห็นอะไรแบบเนี้ย
ใช่พี่มันน่ากลัวหนูยังเชื่อมาก
ครับ
พี่อุ๋มอิ๋มเขาเห็นได้ยังไงแบบไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยคือหนูยังเห็นแค่แบบเหมือนอย่างมากเราบางทีเราเห็นแบบแวบแวบหางตาเป็นเงาดำนี้ก็ก็น่ากลัวขนหัวลุกอะพี่ขนก็หัวขนลุกอยู่แล้ว
อืม อือฮึ ครับ อืม
แต่ถ้าเห็นแบบเละๆมาหนูโชคดีมากในชีวิตหนูไม่เคยเจอแบบเลือดอาบ
อ๋อ ยังไม่เคยเจอลักษณะแบบนั้น
ไม่เคยไม่แล้วก็ไม่ขอเจอด้วยค่ะหนูกลัว
โอเค ดี มาก ดีมาก ดีมาก คือบางคนเนี่ย ส เขาก็เจอในลักษณะแบบนั้น แต่อย่าง อย่างอิ๋มเนี่ยเวลาเขาบอกว่า เวลาเขาเห็นเนี่ย เขาสามารถ เขาปิดได้ ส ตอนเนี้ยเขาปิดได้ว่าจะไม่เห็น แต่บาง บางทีมันก็มาแบบ มา มาแบบว่าไม่ได้มาแบบปกติอะคือมาหลอกอะคือเวลาผีมันมาหลอกเนี่ยมันจะมาแบบแบบให้กลัวอะไรแบบเนี้ยแม้กระทั่งคนแค่รอ
อืมใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
ต๊ะเอ๋เราเงี้ยเรายังกลัวเลยเขารู้ว่าคนนะ
ใช่
นี่ถ้าผีอยู่ๆมันมาจ๊ะเอ๋แล้วมันหน้าตาไม่ปกติเราเข้าบ้านผีสิงก็รู้ว่าเป็นคนอะเรายังกลัวมันเลยถูกไหมเออ
ใช่ใช่มันน่ากลัวมาก
เออเวลามันมามันมาแบบนั้นไงอืมเนี่ยเข้าใจความรู้สึกเลยนะคือคุณใบเตยเคยดูเทปผีหลงรักไหมน้องเต๋า
หนู เคยค่ะ
ใน The Sixth Sense ก็จะเป็นอาการแบบนี้คืออยู่เกาะเกาะกับ
ดูค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะ
ตัว ตัวคนเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หึงหวง
ใช่ค่ะเขาจะอยู่ หึงหวงใช่เขา
ไม่ยอมให้มีแฟนอะไรอย่างเงี้ย
เขาเหมือน เขานอนด้วยอ่ะเขานอนด้วยเขาเหมือนเป็นภรรยาคนหนึ่งเขานอนกินนอนอยู่ด้วยกันเขาไปทุกที่แล้ว
ใช่ ดี อืม
ใช่
ดีไม่ดีผู้ชายคนนั้นอาจจะโดนผีข่มขืนด้วยก็ได้นะ
<chuckles>
มันมีนะครับผมผมได้ยินเรื่องนี้มาเยอะมากเลยคืออย่างผู้ชายบางคนก็โดนผีผู้หญิงข่มขืนบางคนไม่เคยโดนเนี่ยก็จะบอกว่าเอ้ยลองมาข่มขืนกูบ้างดิแต่คุณลองคิดนะถ้าคุณโดนแบบทุกวันหรือทุกครั้งที่คุณแบบกำลังจะงีบอ่ะแล้วคุณจะโดนอ่ะเออใช่มันไม่สนุกจริงๆ
นี่อันนี้หนูไม่ ค่ะ มันไม่สนุกอ่ะมัน ใช่มันไม่สนุกใช่
เออ
แล้วมันหนูเข้าใจพี่พี่แท็กซี่เขานะคือมันคงเป็นความทรมานใจของเขาอะเพราะเขาไม่สามารถมีคนรักในชีวิตจริงๆได้คือ
ครับ อืม อืม
คือเพราะว่าผู้หญิงเขาเล่าว่าผู้หญิงทุกคนที่เขาเขาข้องแวะด้วยอะ
ครับ
ต้องแบบมีเรื่องให้ทะเลาะแล้วออกไปแล้วหรือถ้าคนไหน sixth sense อะคือทะเลาะกับผีอะพี่ทะเลาะกับผู้หญิงคนเนี้ยทะเลาะกันด่ากันอะไรเงี้ยแล้วสุดท้ายแบบมึงไม่ไปใช่ไหมกูไปเอง
อืม เออแล้วแล้ว
เออคือเขาไม่ไปใช่
แล้วลองคิดว่าถ้ามีผู้หญิงเนี่ยมานั่งบนรถแท็กซี่คันต่อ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 ไปอ่ะครั้งครั้งต่อไปไม่ใช่คันต่อไป
ใช่ใช่
แล้วถ้าเขามีเซนส์น่ะแย่ไหม
หนูว่ามันไม่อันตรายตรงว่าหนูว่าเขามีพลังอ่ะพี่
อ่า
แล้วหนูมีความรู้สึกว่าถ้าผู้หญิงคนอื่นคือถ้ามานั่งแล้วเป็นในในเชิงชู้สาวอ่ะกับ
อ่า
แล้วเขาทำให้รถคว่ำหรือ
คือ เออ
อุบัติเหตุหนูมีความรู้สึกเขาเพราะเขาปรากฏตัวให้หนูเห็นชัดขนาด
ใช่ ขนาดนี้ใช่ไหม
ขนาดรูปหรือกลิ่นเสียงใช่หนูว่าเขาเขาน่าจะมีพลัง
อ่าฮะ
ที่จะทำให้ให้เกิดเหตุการณ์อะไรอย่างนี้ได้ขนาดหนูรับแค่เบอร์มันยังไม่ดูชื่อยังไม่อะไรเลยอ่ะเขามองแบบ
เออมึง
แรงมากว่าอย่ามายุ่งใช่
มึงจะเล่นกูซะแล้วอะไรแบบนี้แล้วลองคิดว่าคนที่อยู่ๆขึ้นมาเมามาเออพี่มาส่งหนูหน่อยเรียบร้อยมึงเอ๋ย่ใช่ไหมใครจะไปรู้ตัวว่า
ใช่ใช่ ใช ใช่ ใช่
เราไปเจอกับตออะไรบ้างใช่ไหม
ใช่เราไม่รู้เลย
<laughs> เออน่ากลัวเนาะของแบบเนี้ยเนาะผมว่านะ
ใช่ค่ะ
อาจจะต้องดูแลกันดีๆหน่อย <laughs> ไม่รู้จะดูแลยังไงอะเนาะก็ไม่อยากให้มันตามอะนะของแบบนี้
ใช่